จากกระสอบปุ๋ยที่เหลือใช้จากการใส่ปุ๋ยจำนวนมาก ทางปุ๋ยตรามงกุฎ จึงได้คิดไอเดีย AFF All for Farmer อุปกรณ์มหาชนคนเกษตร เปลี่ยนถุงปุ๋ยสูตรยอดนิยม เป็นอุปกรณ์เท่ทนที่ใครๆก็ใส่ได้ มีทั้งหมวก กระเป๋า เสื้อกั๊ก ผ้ากันเปื้อน
ด้วยแนวคิดที่ตรงกันระหว่างเราและปุ๋ยมงกุฎนะครับที่อยากให้เกิดความ sustainability นะครับซึ่งทุกชิ้นที่ออกแบบเกษตรกรเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้จริงตามวิถีชีวิตประจำวันเลยนะครับพกมีดกรีดยางมีดตัดอ้อยไฟฉายหรือเวลาต้องออกแดดวัสดุเนี่ยก็สามารถกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ใช้ได้ทุกวันนะครับทนทานแข็งแรงมากๆเลยครับ
และเราเชื่อว่าไอเดียนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เกษตรกรไทย นำกระสอบปุ๋ยตรามงกุฎสูตรอื่นๆ ไปสร้างมูลค่าในแบบของตัวเอง